สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานะเบรกเกอร์นะมีไฟ2เส้นนะครับเห็นไหมด้านนี้นะด้านนี้มีไฟนะครับด้าน neutral มีไฟแล้วก็ด้านไลน์มีไฟนะครับด้านล่างเหมือนกันนี่เราเปิดเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วเห็นไหม มีไฟนะฮะ นะครับ แล้วก็ปลั๊ก เหมือนกันนะครับเห็นไหม ปลั๊กก็มีไฟทั้ง2เส้นเลยนะครับแล้วก็สวิตช์ก็เปิดไม่ติดเห็นไหม เปิดไม่ติดเลยนะครับบางทีถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ท่านจะไปหาจ้างช่างกระพั่มคืนนะมันยากนะ บางทีเจอแบบนี้นะ ให้ท่านแก้ไขปัญหาง่ายๆนะท่านเห็น หัวเบรกเกอร์ตรงนี้ไหมนี่หัวเบรกเกอร์ตัวนี้ มันจะมีต่อมาจากที่อื่นใช่ไหมนี่พ่วงมาจากที่อื่นนะท่านจะพ่วงมาจากมิเตอร์ด้านนอกก็แล้วแต่หรือว่า ต่อมาจากเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่นะให้ท่านไล่สายไปไล่สายไปปุ๊บเนี่ย เจอตรงนี้นะไล่สายมา แล้วท่านอาจจะเจอตรงจุดนี้เห็นไหมเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ย บางทีสายมันอาจจะ น็อตมันอาจจะหลวมหรืออะไรเนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันหลวมนะครับนะเห็นไหม ก็ให้ท่านนะปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ มาขันตัวนี้เข้านะครับผมเนี่ยขันตัวนี้เข้า บางทีมันหลวมนะครับหรือว่ามัน อะไรกันสักอย่างแบบเนี้ยนะขันแน่นๆนะครับเห็นไหม ขันแน่นๆก็หลุดเพราะว่าปอกสายสั้นเกินไปนะครับแล้วก็ เนี่ยแบบนี้ปอกยาวนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะยัดเข้าไปในนี่นะ ถ้าสายถ้าทองแดงมันสั้นนะมันจะ ล็อกไม่อยู่นะครับนี่ล็อกแน่นๆ เสร็จแล้วก็ให้ท่านเปิดเบรกเกอร์เหมือนเดิมครับผมนี่ นะ เปิดแล้ว เสร็จแล้วเรากลับมาดูตรงนี้นะฮะดูตรงนี้นะ ไฟตรงนี้จะโชว์แล้วนะบางเบรกเกอร์บางตัวจะไม่มีโชว์เราก็วัดดูเหมือนเดิม วัดดูเหมือนเดิมนะ นี่ด้าน neutral ไม่มีไฟนะครับแล้วด้านนี้มีไฟไหม ด้านล่าง neutral ไม่มีไฟนะ ด้านลายมีไฟไหมเราก็เปิด ไฟดูแล้วครับเนี่ยไฟทำงานปกตินะเห็นไหม นี่ครับเห็นไหม แล้วก็ เช็ค ปลั๊กตัวนี้ดูด้วยนะครับตัวนี้ ปลั๊กตัวนี้นะ ด้านบนเป็น neutral ไม่มีไฟนะครับด้านนี้ ด้านลาย นี่ มีไฟนะครับเห็นไหมมีไฟนะฮะ นี่ครับ บางทีท่านกลางค่ำคืนหายากบางนะช่างบางทีเขาไม่มาให้เราหรอกเราต้อง แก้ไขปัญหาตัวเองนะครับ ต้องไล่สายจากตัวที่เกิดปัญหาตอนแรกนะ อย่าไปไล่สายมั่วนะเพราะว่าถ้าไล่สายมั่วเราจะไม่รู้เลยต้องดูเป็นจุดๆไปนะมันเกิดจากจุดตรงนี้อันแรกเราต้องไล่สายจากตัวนี้ไป อาจจะสายหลวมตรงนั้นหรือถ้าเกิดว่าเราไปดูจุดที่ดูแล้วไม่มีหลวมก็ต้องต่อไปเรื่อยๆจนมันมีที่หลวมมันต้องมีที่หลวม เพราะอย่างนั้นมันไม่มีทางว่าจะ ไฟมาสองเส้นนะครับ ต้องมีที่หลวม หรือนิวตันหลุดประมาณนั้นเนาะ ไม่ได้ยากครับบางที เราจะแก้เองก็แก้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรารู้จักวิธีการนะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำงานขั้นตอนการแก้ไขนะครับก็ง่ายๆกันนะครับเข้ามารับชม รายละเอียดจากคลิปของช่องช่างแขกได้ง่ายๆครับผมนะใครๆก็สามารถแก้ไขได้ครับผมว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่เจอปัญหาแบบนี้นะไฟมาสองเส้นแบบเนี้ยนะหรือไฟดับแบบเนี้ย เราก็สามารถแก้ไขได้เองโดยไม่ต้องไปจ้างช่างครับผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ